ตำแหน่งอาจอยู่ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป เราอาจเคยได้ยินประโยคนี้กันบ่อยครั้ง และแน่นอนว่าต้องรวมถึงนางงามไทย ผู้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้ามงกุฎระดับโลก มาให้คนไทยได้ภาคภูมิใจเป็นครั้งแรกด้วย
อาภัสรา หงสกุล นางงามจักรวาลคนที่ 14 ของโลก เธอเป็นตัวแทนจากดุสิตจิตรดาพญาไทในการประกวดนางสาวไทย ปี 2507 ก่อนจะสวมสายสะพายไทยแลนด์เข้าร่วมการประกวด missuniverse พร้อมสาวงามจากอีก 56 ประเทศที่ไมอามี่ สหรัฐอเมริกา
และในวัยเพียง 18 ปี เธอก็สามารถคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครอง กลายเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทย
สิรีธร ลีอร่ามวัฒน์ นางงามนานาชาติคนที่ 59 ของโลก ตัวแทนจากกรุงเทพมหานครในการประกวดนางสาวไทยปี 2562 ก่อนจะสวมสายสะพายไทยไปร่วมเวที Miss International ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พร้อมตัวแทนอีก 85 ประเทศ แม้ในช่วงแรกจะมีข้อกังขาเรื่องความเหมาะสม แต่เภสัชกรหญิงวัย 25 ปีคนนี้ ก็สามารถพลิกทุกความคาดหวัง คว้ามงกุฎ Miss International มาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย
แอนโทเนีย โพซิล นางงามซุปราคนที่ 11 ของโลก ในวัยเพียง 20 ปี เธอเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการประกวด misssupranational ณ เมืองคาโตวิเซ่ ประเทศโปแลนด์ ร่วมกับสาวงามอีก 78 ประเทศ ด้วยทัศนคติ บุคลิกภาพ และความมั่นใจที่โดดเด่น เธอสามารถคว้าชัยชนะบนเวทีระดับโลกในปี 2019 และกลายเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้มงกุฎนี้มาครอง
สุชาตา ช่วงศรี หรือโอปอล นางงามโลกคนที่ 72 ในสายตาคนไทย เวที Miss World คือหนึ่งในเวทีที่ได้ชื่อว่ายากที่สุด เพราะนอกเหนือจากความสวย บุคลิกภาพ และทักษะการสื่อสารระดับสากลแล้ว ผู้ชนะยังต้องสามารถขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมอย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วย ไม่บ่อยนักที่นางงามไทยจะผ่านเข้ารอบลึกในการประกวด Miss World แต่ในที่สุด หลังการรอคอยที่ยาวนานหลายทศวรรษ นักศึกษารัฐศาสตร์วัย 21 ปี ก็สามารถพิชิตมงกุฎที่ได้ชื่อว่าโหดหินที่สุดในโลกของนางงาม มาเป็นของคนไทยได้สำเร็จ